ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ วันนี้ก็มาแพ็คของช่วยคุณนายแป้งผักนะคะ แล้วก็ช่างใหญ่นะคะออเดอร์เยอะมากเลยนะคะ ตามโปรนะ ก็ฝาก FC อุดหนุนในนามช่องสาวปานกกอกด้วยนะคะ สินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ มาช่วยกันแพ็คของนะคะ มีเบนซ์กกอก มีแม่ออฟกกอก สาวปานกกอกนะคะค่ะ แล้วก็พร้อมทีมงานแอดมินลุงป้านะคะ ช่วยกันแพ็คนะคะ
เอาไปแล้ว
นี่ใบบุญก็จะกลับจำปาดงแล้วนะคะ นี่ นายช่างเอาไปเอาออกรถแล้วเตรียมที่จะเอา ของขึ้นรถ นี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวเบ้นไป
ไปไหน
มีธุระเข้าเมืองก่อน
นะ
นะเดี๋ยว
เฮ้ยแล้วเราไปซื้อของที่ร้านเลยไหม
ยัง
ฝากซื้อเอกสารหน่อย
เดี๋ยวถ้าไปก็เดี๋ยวจะ
โอ้โห โอ้ย แกเยอะมาก ป้า
ไปไหน แล้วเอาของขึ้นรถกันจะไปไหน เด้อไม่ได้ถือเกิบเพิ่มมาเด้อ
เอ้า ยางรถคือแบน
เติมลมหน่อยนะ
ยางแป้ ไปเดี๋ยวเราก็ช่วยกันขนของนะคะ ขึ้นรถนะคะ
แล้วจะมาเด็กน้อยผมมาเกิดน้ำหน่อย ให้เด็กน้อยย่าน
เอาไปได้เอาไปนะมันเลยลืมเลยนะเออ
เอาไปข้างหน้าจะส่ง
ว่างเลย
หมดหรือยังเอาไปทางหน้าเลย
อีกรอบนึง เขาจะนั่งทางนั้นมั้ง
อยากไปให้คุณแม่
เอาเร็วมาลุง
ไปเอา ปลาดิ
เอา
มันจะดิน เอามาเลย
เอาไปทางนอกหั่นละ โอ้ เดี๋ยวหุ่นเอามาไว้ ไป
ครับ ขอบคุณครับ
ขนสัมภาระกลับลาแล้วกกอกนะคะ ขนสัมภาระเรียบร้อย
ลาแล้วกกอก
เดินทางปลอดภัยจ้า
ช่วยนะคะทุกคน
ค่ะ
ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
เดินทางปลอดภัยครับ
ขอให้ธุรกิจออเดอร์มนโอมเฮงๆ ปังๆ นะคะ
โอ้ย
ไหนขอหน่อย ขอหน่อย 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 ไหนขอ
แล้วนี่นายช่างใหญ่ให้นะนี่
อู้ ไม่ให้เลย ไม่ให้
คุณนายสวนผักก็ให้ 100 ได้สองแล้ว มา มาขอหน่อยลูก ขอหน่อย ให้ใคร ให้
ไหน ใคร อยู่ไหนอีก เอามาอีก อ่ะ ให้คนนี้อีก
อ้าว ว่าจะให้ก็ไม่ให้นี่นะ
เออ
ตลอดเด้อ
ไป
โกหกค่อยแล้วบัดนี้ อ้าว รถก็ตั้ง
แอดมินก็เตรียมไปทำธุระนะคะ ต่อนะคะ เออ ล็อกแล้วก็กุญแจเฮอลุงเฮอป้าละ ฝากไปเฮอแอดมิน
ขายไฟสะแพงนี่
โอ้ย แห่งคักแล้วขี้ดินทรายพุ่น น่าจะอยู่นาน
ๆ น่าจะอยู่นานๆ ไม่มีอะไรฝากเลยวันนี้นะ
น่าจะนอนค้างคืน
ไม่มานอนค้างคืน
สักคืน
ไม่มีอะไรฝากเลย
เออ คำมีเฮอโลกเฮอ
จะไปน้ำเอ้ย
ให้นายช่างไปปิดประตูเอง
ไปไหม ไปไหม
เป็นทั้งคนขับรถ เป็นทั้ง
ไปน้ำบ่
ไปแล้วแม่
มาเร็ว ขึ้นรถตู้ ไปเที่ยวจำปาดง
ป้าแตนจะได้น้องอีกไหม
ยังไปยังไม่ได้ห้าจะเฮ้ย
อาจจะให้ป้าแตนคืนแล้ว อ่ะ ให้คืน
ไม่เอานะ เอาอยู่บ่
อ้าว โอ้โห
โอ้โห
ที่โต๊ะอีก
ยิ้ม
เอายังไปยังไม่ได้มันห้าจะหนาว
เออ บาย
ดีใจ ดีใจ
ขอบคุณครับ
นั่นดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย บายบายบายดู
เดินทางปลอดภัยครับ เอาบ๊ายบายดู
บาย บายบาย ผู้ขับเป็นอย่างเดียวเหรอ ไม่บายเลยสิ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เอาบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายก็เป็นแล้ว
อันนี้ไม่เป็น อันนี้ไม่เป็น
เออ
ว่าบายจุ๊บจุ๊บก็เป็น
เอาแฟนน้าแตมาทำไม
บ๊ายบายครับ
ก็เลยว่าเอ้าแต่มันก็ได้หลานว่ะ
เฮ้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 
ยาพ้นแล้วมา
เฮ้เฮ้
เสียงรถกันบอก
เออ
เมื่อแล้ว
เออต้องมือ
เมื่อวานต้นน้ำ
อ๋อเล่น
เออ
เอาหลาน
แต่ตะคนเสียงแค่บ้านแค่บ้าน
เดี๋ยวนี้ยังมีปากเครื่องหมูนะ
เสียงเสียง
แหบเสียงหาย
อันนี้
อ๋อก็ตั้งดังมีออกัน
ไม่ได้ไปหาที่น้ำเพื่อละ
ขี้หลาย
ฮะ
ขี้หลายนะพระกระดัก นากระหม่อม
กรีดยางไปกรีดยางมาได้เจ็บแอวแล้วเนี่ย
เอาบ๊ายบาย
ได้อยู่รออีกปลาดาวน้ำมันนะ ได้อยู่ ต้องไปถามมันแน่ที่แม่คนนั้น แม่ถามหา
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยเด้อ
อยู่ดีมีสุข
บ๊ายบาย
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 ไปแล้วนะคะ ส่วนเราก็ไปทำภาระของเราตามปกตินะ
แวะหาช่างตั้มแล้วบ่
เข้าร้านน้ำปั่นก็แวะหาช่างตั้มบอกโอ้แต่จะไม่ใช่ช่างตั้มรู้แต่คนไปดู
อืม
มันมีเห็ดไหม
สงสัยไลฟ์สดฟอดอยู่
เอ็ดเบนก็ไปแล้ว เอารถออกไปหาซื้อมะขามแล้ว
ไปเพิ่มคุณด้วยกันมันมีเห็ด
ไปแล้วบอก
มีกี่อันนะขายให้หมด
ไม้กวาดนะคะนี่ลุงก็จะไปมาไม้กวาดลุงเต
จะไปเมาไม่กวาดน้าแต่นะ
จะสั่ง
ค่ะ นี่นะคะ
ได้ไปเบิ่งสักที
เบิ่งเนาะ
นี่ ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วก้นรีบๆไปแล้ว
ตามไปเลยค่ะ
อือฮึ
ตามกลับบ้านละ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะแวะหายายอุ่นอีกแล้วนะคะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ